โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม GodZilla นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม efootball สองพันยี่สิบหก เหมือนเดิมนะครับโอ้โหผมเจอ ห้า สอง หนึ่ง สองว่ะทุกคน โอ้โหหลังตึงๆนะครับลุยแรงเหมือนเดิมนะครับผมมา ลุยกันเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวฟันได้ผมหัว ตกว่ะโอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะครับทุกคนใจเย็นๆนะผมก็มาใน สอง หนึ่ง ห้า สอง เหมือนเดิมนะครับแผนเดิมๆผมเดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนเป็น สี่ สอง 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 แล้วนะครับน่าจะเข้ามือสุดในแพทนี้แล้วนะ เดี๋ยวว่าจะลองซื้ออลอนโซมาเล่นนะครับเป็น quick counter นะ เผื่อจะมีอะไรอะไรใหม่ๆโค้ชใหม่อาจจะดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมซื้อแล้วเดี๋ยวจะลองเล่นให้ทุกคนได้ดูนะเมื่อก่อนผมชอบเล่นมากเลย quick counter นะ แต่หลังๆมันโดนโยนข้ามหัวตลอดก็เลยไม่ไหวนะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้ long ball counter นะผมหลังแน่นกว่านะ ถ้าเล่น quick เอ่อ quick counter หลังมันจะหลุดนะครับแล้วหน้ามันจะบุกบุกมันมากเลยมันแบบมันเลยทุกคน โอเค นี่ก็มาเล่น eFootball ให้ทุกคนได้ดูอีกเช่นเคยนะครับผม นานๆไหนก็เดี๋ยวนี้ก็พยายามทำคลิปให้ทุกคนนะ มาเอ็มบัปเป้ผมมาครับรายการ ให้อินเนต้าไม่ได้ครับรายการได้อยู่มาครับรายการ มาให้โดนดักไปได้อยู่นะครับคิเจโน่ใจเย็นๆนะ โอ้โห คิเจโน่ตัวนี้ก็มงดีนะครับยิงคม ก็ระมัดระวังเขาเปิดกันนะเปิดออกข้างเข้ากลางนะครับผม ก็ระวังกาก้าให้เอ็มบาเป้ double touch ลูกนี้โอ้โห จะบิด curler ซะหน่อย ปั่นเบาๆก็เข้านะ แต่อยากบิด curler ให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมปาเป้ตัวนี้ใครได้ก็ มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะผมผมได้เพราะผมเหมาแพ็คนะคลิปก่อนๆทุกคนย้อนกลับไปดูได้นะผม ไป let's go ครับคิตาโน่ จ่ายเอาข้างมาครับมาแล้วผม ยังไง งึกงักงึกงักอยู่กุลิตกุลิตกุลิตให้เขาเปิดนะครับปล่อยเขาเปิดมามงลูกนี้โอเคผม มาครับกาก้าไอ้คิเลียนเอ็มบาเป้มาผมเชฟเจงโก้เชฟเจงโก้เปิดให้บาเป้ไม่ถึงนะผม มา ดินเซนมาผมเอเดนฮาซาจ่ายตีนะครับโดนโรเบโตคาร์ลอสมากาก้า ให้เนต้ามาแล้วครับเชฟเจงโก้เชฟเจงโก้ว่ายังไงเชฟเจงโก้ยิงลูกนี้เรียบร้อย go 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 โอเคครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยเชฟเจงโก้นะผมเชฟเจงโก้ผมตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้านะยังไม่ได้ลองตัวใหม่เลยทุกคนไม่มี booster ว่ะเลยไม่อยากเล่นโอ้โหเกมมันต้องมี booster นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปทำภารกิจหา booster ก่อน ผมก็ไม่รู้ว่า booster หาไหนได้ง่ายนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหามานะทุกคนโอเคเชฟเจงโก้โดนแย่ไปนะครับโรดี้ มาผมคิเจโน่มาให้เปดี้เออเปดี้ดิมา เย้โอเคเรียบร้อยเจอไปดิมาเสียบแม่นนะครับแผ่นนี้เสียบเสียบโคตรแม่นนะเจอแรงโดนผมโดนเสียบตลอดเลยทุกคนแพ้สามสี่ตาโดนเสียบนี่แหละโอ้โห คนที่เสียบเก่งก็เก่งจริงนะครับ เขากะจังหวะถูกนะ ใครที่เสียบไม่เป็นผมแนะนำให้ไปฝึกนะครับผมจะได้เก่งๆนะทุกคนมาโรเบโตคาร์ลอสโอเคหลอกไป จ่ายมา กาก้าวิ่งย้อนสอนโอ้โหโดนเสียบอลไหมครับมาเอาใหม่ มาผม ไปดิมาครับ คานาวาโลให้กุลิตจ่ายมาให้กาก้าม้วนยิงลูกนี้โอ้โห กาก้า ม้วนอย่างสวยเลยนะทุกคนแต่ยังไม่เข้านะผมก็ยังเหนียวประตูเขาชื่ออะไรไม่รู้นะ ใครวะคาซิยาสปะผมมองจากมุมนี้นะน่าจะดูจากหน้าตานะผม มา เปิดเข้าไปกุลิตย้อนไปหน่อยมาครับ อินเนต้าให้รายการยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห รายการผมยิงแล้วนะครับยิงไกลด้วยนอกกรอบเขตโทษนะครับผมประมาณหกหลาถึงแปดหลาครับประมาณนั้นเดานะผมมั่ว <laughs> ทุกคนอย่าไปเชื่อผมนะมาครับโรดี้ รายการ รายมาครับอินต้าไม่ได้นะผม บอลอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกระชากขึ้นมาจ่ายมาครับไปมาแล้วครับโดนผมแย่ไป มาครับ เมบาเป้มาให้เชฟเชงโก้กูลิต กูลิตจะพลิกลูกนี้โดนแย่ไปครับ มา ดักดักดักโอ้โหโยนมาครับจะให้พี่โดเราพี่โดเขาดิไม่ใช่พี่โดเรามาครับยกไปเอ็มบัปเป้ได้อยู่นะครับอินเนต้าจ่ายให้เอ็มบัปเป้ไม่ถึงนะครับผม โอเคอินเนต้านี่ครับโดนผมดักไปมาครับอินเนต้า ควายมาให้ไลกาด กาก้าจ่ายให้เชฟเชงโก้เชฟเชงโก้ม้วนให้กาก้ากาก้า เอาเอาขวามายิงโอ้โหนี่ไงทุกคนดูดิ
Two added minutes has been indicated.
เสียบนี่สำคัญมากผมง้างอย่างนานเรียบร้อยครับโดนยิงไป เฮ้ยโดนเคลียร์ออกไปมาครับไปดิเอเดนฮาซามาผมยิงลูกนี้โอ้โห ได้อยู่นะได้อยู่นะปีเตอร์เช็คผม อืมปีเตอร์เช็คร้อยหกนะทุกคนไม่อยากขิงมากหรอกโอ้โหตัวนี้ผมล่ามานะผม มาจบไปสองประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งแรกโอ้โหเขายิงยิงผมตรงกรอบหนึ่งลูกนอกกรอบหนึ่งลูกนะครับผมก็ ถือว่า
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
ผมสามารถคุมเกมได้นะไป เดี๋ยวเราไป
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate
ต่อกันเลยดีกว่า ทุกคนคือเขาจัดทีมนานมากเลยกว่าจะได้เล่นนะครับ
Substitution in progress.
โอเคไม่เป็นไรถือว่าให้เขาแก้เกมผมนะผมนำสองประตูต่อศูนย์ผมไม่รีบนะโรดี้มาเนียต้าไม่ได้ครับมาคัสแรดฟอร์ดมา โดนรายการผมดักไป มาครับกาก้า ให้กูลิดมาแล้วครับเชฟเจงโก้หลุดอีกแล้วอืแต่โดนฟานไดเบียดอุ้ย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 เกือบไปเกือบไป มาผม จ่ายมา เฮ้ยพี่โดพี่โดใจะเย็นมาครับรายการผมโอเคอิเนต้าให้เอ็มปาเป้มารับเอ็มปาเป้จะจะ double ไปคุ้ยเฉยเลยจะ double touch นะทุกคน มา ได้อยู่ครับมาคัสแรชฟอร์ด จ่ายมาลูกนี้พลาดไปโดนกาก้าเก็บไป มาให้กุลิตกุลิตมาครับให้เบนไว้เบนไว้จ่ายให้เชฟเชงโก้ล็อกลูกนี้ยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห go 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 โอ้โห หลังหักไปนะผมใครรับผิดชอบเนี่ยโอ้โห กาก้ามาครับ พี่โดพลิกได้ยิงด้วยซ้ายติดดินเท้าเส้นผมนะครับหน้าไม่ไม่ล้มนะทุกคนไม่ล้ม พี่โดเซ็งเลยนะ โอ้โหเชฟเปงโก้เมื่อกี้สวยมากเลยทุกคนอันนั้นผมไม่ได้เล่นท่านะทุกคนใช้อนาล็อกเอานะ ดึงกลับหลังแล้วเขาก็ เสียบไปแล้วก็หลังก็น่าจะหักเลยอ่ะ จบเกมนี้ไปบำบัดไปบำบัดหน่อยครับน่าจะชื่ออะไรตุลามน่าจะตุลามนะตัวนั้น มาผม โบรดี้ มาให้เปดี้เปดี้กับโรดี้แม่งเอ้ย ชื่อเหมือนกันอีก ย้อนมามาคัส เกือบไปนะทุกคนเกือบไปเดี๋ยวเช็คผมโวยวายแล้วว่ะ เฮ้ย เล่นอย่างงี้ มา ปีเตอร์เช็ค โยนขึ้นไปครับโยนให้มันสูงที่สุด ที่สูงได้ มาครับ เป็นไว้ไม่ได้ชิพี่โดพี่โดโอเคมาครับรายการจ่ายไปให้ปาเป้ไม่ถึงด้วย เฮ้ยโอเคโอเคเอ้ยชิบหาย ชิบหายชิบหายชิบหายยิงลูกนี้ พี่โดยัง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  มา เป็นไว้เปิดขึ้นมาโอเคครับรายการ จ่ายให้กาก้าได้อยู่ครับกาก้าพลิกไปด้านขวาวนวนจ่ายกลับมาให้โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตดึงก่อนจ่ายให้อิเนต้ามาครับอิเนต้าม้วนกลับไปก่อนอื้อหือขาเสียบแล้วทุกคนมาครับเป็นไว้ม้วนกลับเหมือนกันให้กูลิตจ่ายให้อื้อหือไม่ถึงว่ะเฮ้ยเรเนนฮาซาโอเคครับเดี๋ยวเส้นเก็บไป มาครับจ่ายให้รายการเข้ากลางมาให้เชฟเชนโก้มาให้กาก้าจ่ายให้ปาเป้อื้อหือปาเป้วิ่งก่อนแล้วนะ โรดี้มาครับผมเขาจะสวน จ่ายโยนลูกนี้มาโดนดินเท้าเส้นผมเคลียร์ด้วยซ้ายไปแล้วผมโอ้โห ใครว่าตัวนี้ไม่ดีนะผมยังไงก็ยังพูดว่าโอเคอยู่นะตอนตอนนี้นะดินเท้าเส้นเนี่ย บางคนอาจจะไปแลกเดอะบอยนะครับก็ยินดีกับทุกคนด้วยแต่ผมขาดกองหลังนะทุกคนโอเคนี่บกมงสู้พี่โดได้ด้วย มาอิเนต้า จ่ายไปผิดพลาดว่ะโอเคได้อยู่อิเนต้ามาครับจะจ่ายให้ปาเป้โดนฟันได้ดักไปแล้วโอ้โหฟันได้ดักอ่านเกมดีว่ะปั๊บมาคาเลฟอร์ดโอเคมาคาเลฟอร์ดพลาดไปนะครับ เขาเอามาคาเลฟอร์ดมาเล่นฝั่งขวานะทุกคนถ้าเล่นฝั่งซ้ายน่าจะโอเคกว่า มาครับ คานาโรจ่ายเข้ากลางมาให้รายการ พลาดอีกโอเคคานาโรได้อยู่ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยยกมาโดนดีนเฮาเซนเคลียร์ไปมาครับเนต้าจ่ายเข้ากลางให้เอ็มปาเป้เอ็มปาเป้ให้เชฟเจโก้ให้กาก้าทีนึงกาก้าจ่ายให้อินเนต้ามาให้เบนไว้อุ้ยพลาดเรียบร้อยเลยมาครับ เอเดนฮาซาอีเดนฮาซา มาครับ เบนไว้เบนไว้จ่ายไปลูกนึงโอ้โหติดรายการโอ้โหมาคาแรฟฟอร์ดชิบหายละแทงไหมแทงมาลูกนี้ว่ายังไงมาลูกนี้คริสเตียโนยิงด้วยซ้ายอีกแล้วโอเคดักไปนะครับมาครับฮาซาโดนดินเฮาเซนผมแย่ไปนะครับก็ข่าวทุ่มก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะทุกคน โอ้โหนำไปสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับมา ฮาซาเปิดด้วยซ้ายลูกนี้พี่โดโดนคานาโลไปครับผมจบไปสามประตูต่อศูนย์ เป็นยังไงกันบ้างครับเชฟเจนโก้ผม เอ็ม วี พี ไปนะตานี้ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆผมนะครับสวัสดีครับผม
And voice scanning the screen for information.